หลักสูตรเราบอก Chain Management นั่นคือท่านต้องทำ chain ให้เก่งก่อน ถ้าท่านเก่งด้าน chain step ต่อไปท่านถึงจะขายแฟรนไชส์
เราอยากจะเสริมสร้างความสำเร็จให้กับแฟรนไชส์ของเรานะครับนำพาระบบ Operation ทั้งหมดที่เราคิดมาให้ลูกค้าแล้วเนี่ยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางลูกค้า
การเรียนรู้มันไม่สิ้นสุดเนาะตัวเราเองอยากเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จก็ต้องเรียนรู้ทุกวัน แก้ปัญหาทุกวันพัฒนาทุกวันนะคะ
ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเรียน เพราะว่าจะได้เอาตัวความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปปรับกับตัวที่เรามีใช้อยู่ แล้วก็จะได้พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ
ที่ผมมาเรียนตอนนั้นผมมีอยู่เกือบ200 สาขานะครับคือสาขามันเยอะมากแล้วมันควบคุมไม่ได้นะครับระบบนี้ช่วยอะไรบ้างครับมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็คนที่รับช่วงต่อจากเราพวกแฟรนไชส์ซีเนี่ยเราก็ควบคุมง่ายเขาก็เข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะครับ
พอมาเรามาเรียนหลักสูตรเนี้ยนะคะเราอาจจะมีเรื่องของ partner ที่เราสามารถไปต่อยอดได้อะค่ะ
อ๋อ ก็ได้ manual ค่ะ แล้วก็ได้การจัดการบริหารหน้าร้านหลังร้านค่ะ แล้วก็การควบคุมร้าน
เราจะได้ system เราจะได้ operation แล้วก็จะได้ manual
ก่อนเรียนก็จะเป็นการคิดเองเออเองอะไรไปซะส่วนใหญ่นะคะ พอได้มาเรียนปุ๊บก็ได้จับหลักถูก
ทำให้รู้วิธีนะครับที่จะไปพัฒนาระบบของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านและหลังบ้าน
Chain Management Chain หมายถึงวิธีการบริหารหลายสาขา อันนี้สำคัญมากเลยสำคัญสุดๆ ถ้าท่านค้นพบวิธีการเพื่อไปสู่แฟรนไชส์มีบริหาร มีระบบ มีแบรนด์ 3-4 ตัวนี้ครับ ท่านพร้อมแล้วมันจึงคือจุดขายของแฟรนไชส์
เริ่มจากศูนย์ค่ะ ตอนนั้นมายังไม่มี concept หลังจากมาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ ก็ได้ไอเดียกลับไปทำ concept ของตัวเอง เอาสินค้ามาต่อยอดเป็นสินค้า Home and Living
ทำให้แบรนด์เราเนี่ยก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนนะคะ รวยแน่นอน
หลักสูตรดีมากแล้วก็อบอุ่นค่ะกับที่เนี่ยค่ะ
ทำให้รู้วิธีจะนำไปขายแฟรนไชส์
แพทว่าหลักสูตรนี้นะคะของ CMF ค่อนข้างเหมาะกับ SME ตัวเล็กๆ ที่กำลังจะเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองอะค่ะแล้วยังไม่รู้ว่า step 1 2 3 จะต้องทำยังไง แนะนำให้มาเรียนที่นี่ค่ะ คุณครูเขาก็จะสอนอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
ดีใจกับทุกคนนะครับที่เลือกที่เรียนไม่ผิดครับ
อยากทำแฟรนไชส์อยากสร้างแบรนด์ให้แข็งแรง หาคำตอบได้ที่นี่กับหลักสูตร Chain Store Management and Franchise System สมัครได้แล้ววันนี้ ด่วนรับจำนวนจำกัด สนใจโทร 094 915 4624